สวัสดีค่ะร้านเจ๊โหดค่ะ วันนี้มาแนะนำหินเจีย Wuerth นะคะ ของเยอรมันแท้นะคะอ่ารับประกันหกเดือนนะคะ เรามาใส่โครงจับหินเจียเพื่อจะใส่โซ่บาร์นะคะ ชุดนี้นะคะ หกพันเก้าร้อย ส่งฟรี เฉพาะ ตามรูปนะคะ แต่ถ้าใส่โซ่บาร์แล้ว เก้าพันห้าร้อย บาท จัดส่งฟรีค่ะ โซ่บาร์ยี่สิบห้านะคะเนี่ยค่ะ ทดลองทดสอบมีกาน้ำมันให้พร้อมนะคะ ทดสอบก่อนตัดให้ดูว่าใช้งานได้จริง โซ่บาร์ไม่ติดโครงนะคะ เพราะว่าบางร้านบางพื้นที่ที่เขาซื้อมาแล้วเขาบอกว่าใช้งานไม่ได้เจ๊แก้ให้ได้ไหมซ่อมให้ได้ไหม เราไม่ขอรับนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าร้านอื่นเขาทำยังไง ถ้าซื้อกับของเราคือเราทดสอบเรา test ให้มีปัญหาคุยปรึกษาถามได้ค่ะ ตัวนี้โซ่บาร์ยี่สิบห้าค่ะของ STIHL นะคะ ใส่หินเจีย Wuerth ของเยอรมันแท้ รับประกันหกเดือนค่ะ ตัวหินเจียค่ะ ของเขากำลัง แรงดันไฟนะคะ จะอยู่สามร้อยอาจจะอยู่สองร้อยสามสิบโวลต์นะคะ บอกผิดนะคะ เป็น เอ ซี อ่าใช้กับไฟบ้านนะคะ ไม่ใช่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ พอใส่โซ่บาร์ปุ๊บก็เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ใช้งานตัดไม้ได้เลย มีกาน้ำมันหยุดโซ่ให้พร้อมไม่ต้องหาคนมายืน ไม่ต้องเรียกเมียมาช่วยตัดนะคะ ใช้งานคนเดียว ตัดคนเดียวได้เลยผ่าไม้ อ่าซอยไม้ได้ หน้าแคบหน้ากว้างแล้วแต่ งานของลูกค้าค่ะกำลังไฟอยู่ที่ สองพัน วัตต์นะคะ อ่าตัวนี้ความกว้างคูณยาวนะคะ ห้าร้อยหกสิบห้า คูณ สองร้อยยี่สิบห้า คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มิลนะคะ กว้างคูณยาวของตัวหินเจีย ค่ะ น้ำหนักก็เฉพาะหินเจียก็อยู่ประมาณ สี่จุดสาม กิโลนะคะ นี่ค่ะ ใส่โซ่บาร์ไปด้วยอ่ะก็น่าจะประมาณเกือบเจ็ดกิโลได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองชั่งให้ดูอีกทีค่ะ ทดสอบตัดแล้วก็ผ่าเปิดหน้าไม้นะคะ ช่างคนนี้ช่างช่างเดียนะคะ ผู้ชำนาญนะคะ เรื่องไม้ ตัดด้วยซอยด้วย ซ่อมด้วย งานถนัดของพี่แกค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าตาของ Wuerth ก็ เป็น body เขาสีดำนะคะ เนี่ยค่ะ ครบชุดใส่โซ่บาร์ตัวนี้ เก้าพันห้าร้อย ฟรีค่าจัดส่งนะคะ โซ่บาร์ยี่สิบห้านะคะ โครงหนาบาร์แท้ มีกาน้ำมันให้พร้อมนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามร้านเจ๊โหดบุญสุขเกษตรเพชรบูรณ์ สี่เก้า ค่ะ add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ